สวัสดีครับพี่น้องพาพี่ว่าส่องปลาร่วม channel ด้วยครับพี่น้อง มีพามายามเป็ดตอนค่ำครับ มาลุ้นกันนะครับมันจะได้ยักโตครับ บรรยากาศให้หน้าเสียง ลุ้นกันครับพี่น้อง ครับหลังนี้ทีแล้วครับคอครับคอน้อยครับ ใส่สวยครับโอ้น้อย แต้มแบบแต้มแบบ โดนพอดี หลุด ก็หน่อยแต้มมาแต้มครับ หลังนี้ถึงแล้วครับพี่น้อง มากบดิ โอ้ครับเด็กกบหน่อยครับ
มันไม่ครบเลย นะไม่รู้เลย เออนี่ครบเลยเนาะ
กบหน่อยครับ
เนี่ยนี่ครบแล้ว
มีตังดีแท้นะ นะครับมาเลยกันครับ ตอนครับ
ข้างใน
กินมาทำเนี่ย โอ้ ใช่ครับ
ไปเลย
ดูดิ
เออ
โอ้หลุดแล้วครับพี่น้อง เป็นปลาคอเนาะ จะเป็นปลาคอครับพี่น้อง หลุดไปแล้ว โอ้
นิดหน่อยพี่
นี่นะครับ เข็งหน่อยครับ ครับเข็งหน่อยครับ มันเห็นปลาคอนะปลาคอ
มัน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 
คือเป็นสัน อ่าเป็นไม่ใช่ปลาเลยครับ
ไม่ไม่ไม่
ดูดิ
อืม
ดูด
อืม อืม
ลุ้นกันครับพี่น้องหลังต่อไปครับ โอ้เขาปลาเลยอู้งูเหี้ย
โอ้โห
งูครับพี่น้องขอโทษด้วยว่า
มันมาคอเข้าว่ะ
เอาเอามันไล่มันหนี โอ้กำลังกินอยู่
พอเอางานมันนี่นะ
เนี่ย เดี๋ยวเด้อครับพี่น้อง นี่เลยเอา หาใหม่เลย
นะ ตัดมาไปเนี่ย
ปลากันแป๊บนึงนะครับพี่น้อง พี่น้องครับประคองให้สวยครับเมื่อกี้งูครับ ไปเลยล่ะ เอ้ยเก็บอะไรเลย ยิ้มกัด
ข้อสามอืม
หางเลยพมาท่านบุรี ครับประคอครับใส่สวยเพิ่งทิ้งได้ครับ
นี่มันไหน
ก็ลายงูชิบหายไปเสร็จแล้ว
อืม
ของไม่เลยแล้ว สเข่งหน่อยครับพี่น้อง เข่งหน่อยครับ เขาเลิกมัน
ของอื่นพ่อนี่
เขาเลิกครับพี่น้องโอ้ ใส่หลอบหลอบกบเหรอไม่หลอบ เดินต่อเดินกันต่อครับพี่น้องครับ ผมมีครับพี่น้องถึงแล้วครับ
ทิ้งอ่ะ
ทิ้งไว้เลยครับพี่น้อง
อืม ไง
ก็พอได้อยู่พอได้อยู่ครับพี่น้องใส่สวยครับโอเค อยู่มาหน่อยดอก
ถึงถึงเลย
ตัวนี้ก็ไปชิงบ่ เข่งหน่อยครับแต้มนึงครับไปแล้วครับ นะครับพี่น้องมาลุ้นกันครับ แต่ให้อีกแต้มนึงครับ สิบเก้าพี่น้องเนี่ยนี่แค่นี้ บอกนี้พี่น้องตอนนี้ครับ ครับ คอครับ สวยครับ ลูกโม่ ครับ คอพี่น้อง
อืม
เล็ก
อืม
ต่อครับพี่น้อง ว่าถือแล้วครับพี่น้อง
โอ้โห
คอครับ ตัวอ้วนครับพี่น้อง
อืมอืมอืมเข็งอ่ะ
โอ้อ้วนแล้วครับพี่น้องโอ้โห
อืมเข็งออกไป
ครับเอ้ย ดูดี
ไม่เข็งอีก
ครับพี่น้องคอ สวยครับ พี่น้องลุ้นต่อครับ อันนี้ถือครับถือบ่ครับถือครับพี่น้องหลัง โอเคอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ดับเบิลสามเลยเพื่อน
อืม ไม่ไหนอืม
เดี๋ยวรอป๋า สี่โตเบ็ดอ่ะ
อย่างนี้
เมื่อ หลังเลย
นิดหน่อย
เฮ้ยถือครับพี่น้องถือครับ โอเคให้ครับ นี่ต่อครับพี่น้อง นี่มันเบิกเข่งครับ พี่น้องถือแล้วครับ
ถึงไงนะ
เข่งครับพี่น้อง โอ้อ้ารุด
เออ
รุดครับพี่น้องโอ้ เบส
ไหนเนี่ย
คานเบสทำเลยครับพี่น้องครับคานเบสรุดครับ
โอ้โห
ถือแล้วครับพี่น้อง ปลาดุกนะ ปลาดุกเตี้ย โอ้ ครับปลาดุกครับใส่สวยครับ
งานเออ
ค่อยๆจับด้วยพี่น้อง ถึกตอนที่จะเจ็บปวดแล้วนะพี่น้องอันตรายครับปลาดุก นี่นะครับบลักครับ เราดูให้สวยครับ ตอนรอบแรกครับตอนทำ เหมือนกันครับ ครับเป็นงานนะ กบนี่โอ้ยเนี่ยอ่ะ
งานมัน
สร้างตัวหน่อย เป็นงานครับ ก็ นะครับน้อง มารุ่นกันย่ามเช้าครับ ตอนนี้ครับพี่น้องเอ้ยวันนี้พาพี่น้องมายามเบ็ดตะเสาแล้วครับวันนี้เวลาว่าหกโมงเจ็ดโมงอยู่ครับพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันเด้อครับพี่น้องวันนี้มายามเบ็ดตอนเช้าครับ เมื่อคืนนี้พ่อได้กินอยู่ครับเมื่อคืนนี้ งานเจอพ่อได้ครับเมื่อคืนนี้ มาลุ้นกันครับตอนเช้าจะเป็นไงครับพี่น้อง มากับพันเวทนะครับวันนี้ ลุ้นกันครับพี่น้อง มาสิเตพ่อครับพี่น้อง เบ็ดกบกับไซนะครับพี่น้องวันนี้ก็เบ็ดกบเบ็ดปลาเนี่ย บรรยากาศน่าจะเช้าด้วยพี่น้องครับ ไม่น่าครับ ไปกันต่อพี่น้อง ตอนที่สองครับอืม คิง อืมไปคิง คอหน่อยคอหน่อยครับ
อืม
เอาเลยครับพี่ นี่คุยกันต่อครับพี่น้อง ไป นี่ดินดำๆบ้าง โอ้ครับหลังนี้มีดินนะครับพี่น้อง จะไปเค็งครับ จะเป็นครับพี่น้อง ดูดูครับ เข่งหน่อยครับ โอ้มีครับหลังนี้มีดินครับ สองเสาติดทุกหลังครับ
อืม
ตางนั่นครับ มันเป็นกันดีครับพี่น้อง ยังเงียบครับ ครับ เข่งอยู่ครับ มาไปกันต่อครับพี่น้อง ผมก็เข่งตาย มันโป้งไปพี่น้อง ปลาตายครับชิง
อืมอืม
ตายครับ กินนะครับบ้าง โอ้ยปลาคอครับพี่น้อง คอครับ
ทำสั่งของ
ปลาคอครับสวยเลย ครับถึงแล้วครับ ครับพี่น้องปลาคอครับ สวยสวยครับ มาเลยอีกหนึ่งแต้มนะพี่น้อง โอ้เลยครับพี่น้องปลด ตามกันครับ คอครับ คอเลยดู
อืมนะ
ฮะ
นะ
คอครับอืมสวยๆนะพี่น้อง เป็นต่อครับพี่น้อง ไม่อีกหนึ่งแต้มไปเข่งครับ โอ้ถือครับพี่น้อง ครับ ใช้สวยแล้วตัวนี้ไงคือมันนิดๆแล้วพี่น้องคอ โอ้ครับมีครับมีดินครับ ปลาคอ
นี่นะ
โอ้ปลาคอครับ
นะนะ
นี่ครับปลาคอครับ ใช้สวย พอดีต้ม พี่น้องผลงานตอนเช้าครับกินก็บ่พอแล้วมั้ง บ่ได้กินแรงครับบ่ได้กินเช้าเลย เราจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้เด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่งคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอ ฝากกดติดตามนำเด้อจะได้ หาคลิปใส่ไปใส่หยัง ได้หลายเด้อพี่น้อง